สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเลขนาคนะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกหรือใครที่เข้ามาดูตลอดเป็นแฟนตัวยงก็ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า วันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากขอพรปู่ขอได้เลยนะคะ อยากเฮงอยากปังขอบารมีปู่ได้เลยนะคะ ทุกคนสาธุค่ะสาธุ เลขตัวแรกเป็นเลข7ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเลข7ออกมาแล้วนะ เลขธูปตัวที่2จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ623 คนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเลขนาคนะคะ ทุกคนใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่แอดปักหมุดได้เลยนะคะ ค่าเข้ากลุ่มเดือนละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ แค่เข้าครั้งเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ ทุกคนเข้าแล้วบอกเลยว่าจะไม่อยากออกแน่นอน เพราะว่ากลุ่มของเราปังจริง ๆ ค่ะคำพูดคำจาของแอดมินพูดได้น่ารักมากๆ เสียงน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณปรมิตรขอบคุณมากๆนะคะ ฝากแอดพายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณนวลศรีสวัสดีนะคะ 662 คนแล้วจ้าแม่จ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอุไรวันสวัสดีนะคะ เพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้ามาแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องเข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะแชร์เป็นสะพานบุญ ให้ทุกคนเข้ามารับความเฮงความปังจากเพจเลขนาคก็แชร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะแชร์ได้เลยนะคะ หรือใครที่กลัวลกหน้าเฟซนะคะ ทุกคนก็แชร์ลงกลุ่มแนวทางแล้วเปิดเป็นสาธารณะได้เลยจ้า ขอถูก2ตัวตรงๆนะคะ ปู่สาธุค่ะสาธุสาธุนะคะ คุณเลยาสาธุจ้า6ใช่ไหมคะ792คุณอัมพิราบอกนะคะ76 76มาแล้วจ้า76อุ้ยวันนี้เลขสวยมากเลยค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ขอให้ปู่ประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์ให้ทุกคนมีกินมีใช้นะคะ ทุกคนใครอยากเฮงอยากปังช่วยแอดมินแชร์หน่อยจ้า ใครอยากเฮงอยากปังช่วยแอดแชร์หน่อยคะแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญหรือแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเข้ามารับความปังจากเพจเลขหน้าของเราจ้าค่าเข้ากลุ่มนะคะ เพียงเดือนละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ จะนำไปทำบุญค่ะ ทุกคนจะนำไปทำบุญ เพื่อเสริมความเฮงความปังให้ทุกคนจ้า76 ออกมาแล้วจ้ะใครที่เห็น 76 แล้วนะจ๊ะใครเห็นเป็นเลขเดียวกับแอดนะคะ กดหน้าว้าวขึ้นมาให้แอดหน่อยจ้า ใครที่เห็นเป็น 76 นะคะ กดหน้าว้าวขึ้นมาให้แอดหน่อยใครที่เห็นเหมือนแอดพายนะคะ รัวหน้าว้าวขึ้นมาให้แอดหน่อยจ้า แอดพายน่ารักจริงๆขอบคุณค่ะคุณอนงขอบคุณนะคะใครที่เห็นเป็น76เหมือนแอดรัวหน้าว้าวขึ้นมาจ้า ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะทุกคนวันนี้ปังเฮงแน่นอนจ้าวันนี้นะคะ เราจะฟาดกันทั้ง3ฮานอยเลยนะคะเราจะเก็บทุกฮานอยเลยค่ะวันนี้ปังๆแน่นอนจ้า ว้าวว้าวขึ้นมารัวๆเลยค่ะสาธุค่ะเลขธูปปู่ตัวที่3จะเป็นเลขอะไรนะคะทุกคน888คนเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ช่วยแชร์ให้แอดนิดนึงนะคะช่วยแชร์ให้แอดนิดนึงนะวันนี้ทุกคนต้องเฮงต้องปังแน่นอนค่ะ900คนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะใครที่เห็นเลขธูปแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอดจะให้เลขเจาะนะคะเลขเจาะของแอดเข้าทุกวันปังทุกวันนะคะใครที่เห็นเลขธูปแล้วก็อย่าเพิ่งออกกันนะ76มาแล้วค่ะ76ตัวที่3จะเป็นเลขอะไรคะทุกคนจะเป็น7หรือเป็น3ทุกคนคิดว่าเป็นไงคะทุกคนคิดว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ761 761เยอะเลยนะคะทีม761นี่เยอะเลยทุกคนใครคนอื่นเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ คุณพลอยประดับบอกว่าเป็นเลข765คุณฝนบอก765นะคะ คุณปากันหนุ่มบอกว่า767นะคะเดี๋ยวจะเป็นเลขอะไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ955คนสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะฝากติดตามเพจเลขหน้าของเราไว้ด้วยนะคะใครที่อยากได้แนวทางรัฐบาลไทยนะจ๊ะแม่จ๋าใครที่อยากได้แนวทางรัฐบาลไทยจิ้มไปที่ลิงก์ที่แอดปักหมุดได้เลยนะคะ1,000 คนแล้วค่ะทุกคนวันนี้คนดูปังมากจริงๆค่ะคนดูพันกว่าปังมากจริงๆค่ะวันนี้แตก3ตัวเลยนะทุกคนวันนี้ขอแตก3ตัวเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอยากขอพรปู่ขอได้เลยนะคะอยากให้ปู่ประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์ให้ทุกคนทุกคนขอพรปู่ได้เลยนะวันนี้นะคะเราต้องเฮงต้องปังกันค่ะ ใครที่อยากถูกหวยฮานอยนะคะหรืออธิษฐานอะไรไว้ก็ถ้าปังถ้าเฮงแล้วก็อย่าลืมทำตามสัญญานะคะทุกคนเลขธูปออกมาแล้วค่ะวันนี้มีเลขเบิ้ลนะคะทุกคนวันนี้มีเลขเบิ้ลนะคะเลข767นะคะ767ใครเห็นเหมือนแอดมิน กด1ขึ้นมาให้แอดหน่อยจ้ะใครเห็นเหมือนแอดมินนะคะพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาให้แอดหน่อยจ้ะทุกคนใครเห็นเหมือนแอดมินนะคะเลข767นะคะ พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาให้แอดหน่อยจ้า สาธุค่ะ ใครที่แคปเลขแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เลขเจาะนะคะ ใครที่เห็นเลขธูปแล้วอย่าเพิ่งออกนะคะ ทุกคน ใครที่เห็นเลขธูปแล้วอย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวแอดจะให้เลขเจาะนะคะ ไปดูกันเลยจ้า วันนี้นะคะ เลขธูปปู่นะคะ ทุกคนฮานอยเนาะก็ได้767นะคะ วิ่งรูดที่7และ6จ้า วิ่งรูดที่7และ6เนาะแล้วก็ฟันที่7นะคะ ทุกคนฟันที่7เนาะเน้นที่76 77 17นะคะ วันนี้นะคะ เลขหน้าของเรานะคะธูปปู่ฮานอยนะคะ767ค่ะ วิ่งรูดที่7และ6นะคะ ฟันที่7เนาะแล้วก็76 77 17นะคะ วันนี้นะคะใครที่ได้แนวทางจากแอดไปนะคะ เลขเจาะเลขธูปปู่นะคะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ทุกคน